อ๋ออันถ้าเป็นวันนั้นเขาเหีนจะมาได้มากนึ่งเลยมั้บ่มาแต่วันบยุธลมาเนาะอันน้องกุ้จะมาทุกมือเนาะโอ้ขยันคักทุกคนเลยคผูใดได้เป็นคู่ข้องในอนาคตนี่โชคดีเลยบหัวมีแฟนลำบ่เนาะตอนนี้เนาะโสดเนาะโอ้นะ,ะัะ ไปได้เนาะที่มีวาสนาได้ไปใช้บนะ้านโฮมเนาะอนาคตเนี่ยทีโลละลายบันดานี่สาวถ่ายเนี่ยนะ,ะกกยนี่ประเด็กเนี่ยโลซาอืประเดงกยังก็ปลาแดงใส่แกงประเด็กติดอ๋อสำหรับใส่แกงใส่ยังเนาะ คอนย่าตัวนี้โรร์ิสต์ตัวนีนโ้โรสฮาร์ริสต์นาองอะไรนักปุ้นนี่นเนานะโอ้แยกเป็โนโซนเป็นโซนเรียบร้อยนะเนาะปลาแดกปลาน้อย,ย,กกอ,ยอันนี้เฮดแก้วเนาะอันนี้เด้อันนี้ปลาแดกตามไปโอ้ป<ๆ>ลาแดกตามโลเทเลเป็ดดำนนโละ 3, โล,ละสามสิบโ,โอ้โดยโดยแต่ขาได,ด้มากแตบ้านไดนนี่มาแต่ปักโบเอ๊ะไกลๆนี่เนาะ โดยโอ้แม่ขาดสาวปักโอมากกันสักคนนี้มาขายนี่มาสองคนนี้อันนี้นอกสาวอันนี้โอ้เออวันนตายาค,คือคือกันเนาะม,มาแต่เด็กคุณวันนี้โอ้มาแตห่หาหมูกสาวคุณเนาะถ่ายมันมือแล้ววันนี้โอ้คือมือไวแท้ะมือไวเนาะอ๋อโดยท ชลาลัยแล้วแม่นฮอดประมาณจักโมงนี่ฮอตประมาณสิบสองโมงคนคนจะเลิกกันนะอ๋อประมาณ12บสองโมงจะเลิกแล้วเนาะโบเครื่องเรื่องประเดกเนาะหาน้องนี่โดยขออนุญาตถามหาน้องยังนี่ชื่อน้องยัง คุยน้องคุยเนาะสาวปากว่อม่ะทะานนี่มีผัวติเฮ้ยจาโสดเนาะเป็นนักศึกษาไปจังนี่จมโมเจโรเบเยน่ตเนาะจบได้จากปีละสามป,ปีละโอ้ค้าขายเลยเนาะอ,อันนี้ชื่อลัดเด้อน,นี่ชื่อบารัดนี่ซ่องเป็นเจ้าของซ่องยูทูบลัดคนเดินทางกำลังจะเบื้องคลิปภาพของน้องเองกั เข้าไปเสิร์ชหาได้อยู่ชทูบยูทูปหลัดคนเดินทางแม่แหละรัดคนเดินทางอ่ะเด้เออหน้าคักเนาะสับพกบ่อเนี่ยเออคุณนน้องสาวกันน้องสาวกางามเนาะมีไอ้น้องจะคนเขาเนี่ยถามเลยสามคนเนาะโอ้เอ้ยก็ขายเนาะสลายอ่าสลายจะเป็นแม่ค้าสลายเนาะคนแถวนี้เนาะ อยู่บ้านเฮตนาหน้า oh, บ uh, ่อเลยทไงโอ้ยามรดูหน้าเฮตนาเนาะ่ซงนี้บริเวเฮตนาเซงว่า na ่ซงนี <net> well <kommen> oh, humano, ้โอ้บุคเขมีน้ำมัามนีเนาะเฮตเฮตนาปีเนาะหน้ากว้างปะโอ้สองเฮกตาครับฟังเตอยบนหกคนกเอาคนไปเฮตช่วยอยู่ เอาว่าคนเดียวช่วยเอฟซีของลาดเอสองหมื่นป่ายของคนเนี่ยเอฟ่นเลือกเอาเลยมาขายทุ่งมือเนาะม,มาตีซีห้าโมงเนาะือว่าแต่ละมือมาทำมาตั้งจุดหยุดจุดนี้มันบ่อขายหยุดจุดนี้ตลอดเนาะต้องอม่เมื่อยบ่ยืนนั่งก็ได้เดอร์ขันเมือ่อย์บอ่อ โดยโดยเอ๋นี่ครบเครื่องเรื่องปลาแดกเนาะมีเมิดปลาแดกปูงปลาแดกบองไปจับโดยแปดงนัวเนาะแดกนัวก็เป็นซอบเลยเนาะโดยเข้ามาทันทีเรเจอร้อนหานเพิ่นทุกคนเลยอ่ามาอุ่นนวลเพื่อเดินขับไปมาทางนี้ซื้อน้องน้องคุ้ยเนาะคนนั้นน่าซื้ออย่างน่าผ้าใสโอ้ยังเข้าเฮียนบ่กคุณอาการหม้อได้ละ มสามสามมสามเฮานาะ,นนะมากับสองคนอมอู้มาเดินทางเซีปวนเมืองที่น่หมดเมาเดินไก่สองร้อยกิโลได้นี่นะเดินดงพงไผ่มาละอาลาดประจนบไผ่ไม่แล้วมาอันฮ็ดคอนเทนต์เกียบกับการท่องเที่ยวน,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 นี่นะเอาพอดีเมื่อนี้รามีโอกาสได้เข้ามาตลาดสอนใส่พาเอฟซี FC, มาบึง้งบรรยากาศตลาดเซาคนหลายครักเนาะกีามวนโอ้คือเกินครักเนาะ สมมาเป็นตลาดคอนาครเนาะ<ม>สาวขายง่ามนะฮะคักอายุจักปีแล้วตอนนี้พอดีสาวเนาะโอ้เต็มสาวคักเนาะเลขสาวเลยบฮูัวเมียน,นเฟรนด์เราเนาะตอนนี้เนาะโสดเนาะโอ้นะฮะคักเลยเอามาจีบเด้อทุกคนเด้อมาจีบเด้อ ประแดกเกินเนาะรุดไปทงเป็นยังอะไรก็ได้นี่ยอดมีอาชีพกาขายอาชีพอิสระเนาะเป็นนายตัวเองเนาะเออเนาะอาชีพที่เป็นนายตัวเองน้องกุ้ยสาวปากบอ่อไปนี่ประมาณจากล่างกาไปบ้านนอ้องไปปากบอ่อเนอี่ยโมกิโลเลยว่ะ ก็บติดติดกันเลยเนาะแม่ผัดบ้านนี่ก right nice. ับบ้านนั้นหอมเบอง์เนื้อเนาะอันนี้โฮเมือง์เนื้อว่ะเนี่ยนะใต้ใต้ที่นี่ใต้เนาะไต้บริเนืน่าจะใต้ตัวนี้อันน you know right. ี้นะ you know ่ยบ uh> ้านนาเกล็ดผัดนาเกล็ดอ่ะบ้านปักบ่อ๋อบ้านเขาเลยนาเกล็ดติดนาเกล็ดแบปักบ่อเนาะดูกายครัวไปเนาะกายครัวมิตรภาพไปก็น่าจะประมาณสี่ห้ากิโลเนาะประมาณนั้นเนาะ สี่ห้ากิโลหกกิโลประมาณน,นี้แหละขบกไกป่ปันไดมีโอกาสเด้อสิบีเยี่ยมยามเด้อบ้านน้องส่งไปตะม้วนนะ้องมัวอ่านักขี้รถผานไหมไปวัดทรรเจียร์ไปวัดทรรเจียก์ตขี่รถผ้าแทาโนโทนะกกน,น,ทนั่นแหละอยู่อันยังคาสโนบ่าโนวัดทรมเจียร์นะใกล้ก็หลายวันเท่านั้นเนาะเขาเจ้านาไปทำบุญแล้วไปป้อยอยูนะ่ั่นตะเบิ้งเนาะมันบินีกไกนะ่เนาะ ไฟเบิ้งป้ามีแต่ไก่รุ่นนนั่ไก่เตี้ยไก่ตกอกน,นะเจ้าเซลอยู่ก <c oughs> ็จะเป็นมือไฟอันกล้าไปกินนอกอยู่หันเนอ,อ,อเออไปดีหูวจักอ่าเรืองเคยกันอันนี้ชื่อเด้อชื่อรับนี่แหละไอ้รับเจ้าของช่องยูทูบรับคนเดินทางเชิญกลับไปหารอดเป็นโรดสองไอ้น้องสุดเจ้ามีแต่พื้นฮักคัก งามเดือดเศร้าเลยเนาะน้องฟาใส่กัน <laughs> งามเดือดเศร้านะฮะเดือดเศร้าไปของเฮียนเลิกเจ้าเฮียนกันมาขายเครื่องมันบออันถ้าเป็นวันนั้นเข้าเฮียนจะบ่ได้มานนึเอมยอมันบ่นนนมาแต่วันบรรยุทธละมาเนาะอันน้องคุยได้มาทุกมือเนาะ<อ>ขยันคักทุกคนเลยคู้ใดได้เป็นคู่ครองในอนาคตนี่โชคดีเลย ดูมันหาเงินเป็นหน้าตัวเองเนาะอ,อาชีพอิสระคักลายคักลายสุดยอดอีกบุดญก็สร้างบ้านซื้อรถ <c oughs> ซื้อรถคันใหม่นะหมายความว่าตอนนี้ก็มีอยู่แล้วเนาะแต่ก็ซื้อคันใหม่อีก <c oughs> นะฮักหลายผู้สาวปักโบนั่นขี่รถผ่านวัดอะไรมีแต่คนนะห่างห่างมาสาวปักโบนขี่รถผ่าน,า,นานไปวัดท่ามจีม๋เมื่อวานเลย ยวนทาสโนเท่าเราเดิมเน้ยนะเนาะเราเดิมเราดมมักเซบาตีบอ่ะทุกทุกวันสินเกืกกเอบ<ม>เกือบทุกเนาะ<ม>เกือบทุกวันสินปลาดองนะฮักสุดๆไปใส่บาตรทุกวันพระวันสินทุกคนเลยโอ้นะฮักสุดสาศาสนาพุทธร่อยเนาะมุมมีศาสนาอื่นปนดองเนาะจังว่าไปใส่บาตรเกือบทุกสินเลยโอ้ ไปเด้เนาะที่มีวาสนาได้ไปใช่บาสโฮมเนาะอนาคตเนี่ยว <laughs> าสนาผู้ใดเด้เนาะใส่บาสอยากเห็นเนี่ยตอนนอกแบนใส่ชุดไปใส่บา,าสเนาะชินาฮักซัมได้ก็ชินาฮักครั้งน้องมาตลาดเลยฮ่มุ่งเศร้าเนาะแสดงมาตื้นแต่ชี่มุ่งเพื่อเคี่ยมเครื่องเคี่ยมของเนาะ อใกล้แต่ช่วงนี้อากาศบนหนาวไปไดน้เนาะช่วงันนั้นพี่ไม่สะกดนั่นหนาวเนาะกับช่วงบุญบรรทัดฮะบุญบรรทัดแต่ก็นาวแห้งไปย้บบุญบรรทัดนะไปจะมือเป็นแห่ภาษาพึ่งโอ้เสียดายแพรปลาโอ้ได้ไปแห,ห่ภาษาพิ่งน,นะเพื่อนเนาะหู้บดเจอเนาะตอนนั้นเนาะนเจอ,ไ,ไ,ปเอไปจะมือทำอิฐฮันเอาจะไปย้่มือเขาจะอันนั่นแห่ภาษาพิ่งนะฟัดอัน มือข้าเจ้าแห่ภาษาเพิงครับไปทางจำพรนพุ่นไปรอเฮ็ดคอนเทนต์อยู่ทางอันจำพรก็ <Okay. S 1> เลยบุรีเขามาสมมติจะเข้ามาแล้วบนท่านซามโอ้ยเสียดายอันนีคนมัอยากไลฟ์ประเด็เราเข้ามาแม่ภาษาอืมก็ได้ยินหลายคนว่าอยู่ปีนี้คือว่าสถานที่นะกว้างกว่าเก่าอ่ะนะคือว่าเนาะแม่นบอลบอลกันเขาเจ้าขายเครื่องขายยังท่นเขาเจ้าขายเครื่องขายข,ายของออมมันวัดท่นออมวัดออมทาบ แต่มันกว้างก็เก่าแหละคนกระจ่ายกันอยู่นะนคือคนบาไลแบบนี้นะเละเวลาเห้าาพระซาเพิงนะคนมันไลยบนยู่นี่นะ่นอกแล้วคนจะบไ้เข้าไปในบน,น,นงานเห่นะเขาเจ้าด้มั่วแต่เลาะซื้อเครื่องซื้อของอยู่ทางนอกยคือตะกี้เนาะอันยังได้บุกเบิกได้แถวนอกอนะ่ะอันจะทํสถานที่มันกะบกว้างซ้มปีนี้นะนตะกี้ติ๊ดจะรีลดเนาะ ไฟแต่เท <laughs> ียงนี่น่ใบเฉพาะน้อตัวกระติดเท่าไรเดี๋ยวนี้น่ะพิ่นนันขยายทางองไม่เดี๋ยวนี้ทางกว้างกเก่าเนาะเป็นทางกว้างไปจักคนส่วนนี้อ๋ออะไรก็ได้เนาะกับพาใส่นี่จามวนเนาะเมื่อตอนกลางคืนน้องก็ไปวะ ก็ะึคนกรไปเนาะฮะบริซ้ำอดเผ็ตอนกลางเวนร้วอ๋อไปดเดตอนกลางเวนทัอันกรไปดกเตเมื่อนวัดที่แ่วะใกล้ใกล,กล้เชียงนเฮพระาเพิ่งอยังอีกสวันเลยนะไปตอนสามโมงนลสองสามโมงเข้าไปวันที่เจ็ดโมงับหนาออวโคยอุณหภูมิประมาณสิบาองศาเนาะสุดยอดความหนาวเลย หันติดกำฮันขายดอกไม้ฮาน้อ,นองนะ <c oughs> อเนาะโดยหาเงินเก่งคักพี่น้องเลยหักสุดๆแม่น้องก็มาขายปะอ๋อแม่อยู่บ้านนะเนาะโอ้เพิ่นเลี้ยงสัตว์ตวอตวโอ้เลี้ยงยังฮันอู้หลายบ่เลี้ยงหลายวะอ๋อเลี้ยงหมูสามสีเม่เนานะหมูลาดบ่หรือหมูพันธุ์ โอ้เป็นหมูพันเนาะตด้ใหญ่เนี่กระทรวงค้ามาตลาดนี่แหลนะลนเนาะอืมหมูแม่พันตัวนั้นดน้วยอ๋อเลี้ยงพอพันเอาลูกเนาะเวลาลูกมันเกิดออกมาแหละขายมาขายว่าล,ลูกนะอ๋อส่วนใหญ่จะขายอายุประมาณหมูอายุประมาณเดือนนึงนี่ขายตัวละเทาไ่ลูกนะ บบบบอ๋อคุณเลยโดย5เดือน5นะะเดือนละขาเนา,าเนะี่เออคนนี้าถามเลยกระเทือนถามประมาณ5เดือนนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ตัวหนึ่งนะได้ราคาเาัมนก็เป็นต่วงอ๋อขาวเป็นโลเลยวะอืม โลละสามสิบพันกีบเนาะเียังหมูขุนยังไงล่ะขายนี่ลูกค้ามาซื้อหาหพรคนจิประเด็งห้อมคักประเด็ง,รงประเด็งฮานอหอมคักเลยอ่าต่อประเด็งสาวปากบอ่อ้องเลยคนหลายหลายเนาะตอนนี้แปลงมูก็ยังหลายอยู่เนาะคนเนาะ แปดมงฝ่ายสิบนาทีเก้านาทีแล้วตอนนี้คนยังหลายอยู่ตลาดอันนี้ตลาดแถวเมืองฝักซ่อง,งเ่นะสวยๆเราจะเริ่มจางนะกวาน,นเป็นเมืองน้อยเนาะคือตลาดบ้านลหาน้ำแทนะฮะเจ็ดโมงย่างในเมื่อลวได้คนในเมื่อวันละได้ไอ้ลงซื้อท่านตอนเช้ากับท่านภายัยวันท่านหลักแล้วเลยต้องตื่นแต่ห้าโมงถึงหกโมงฝ่าย สมุกมงคือ่เนี่ยก็เริ่มจางละพวกมงคือ่เนี่ยจางเลยถ้าเจ้าอยากซื้อของกินนี่จะต้องร่วมใส,สม่เสื้อๆทั้งบรรทัดมู่เน๊เพราะแถวนั้นข้าเจ้าเฝ้าไปเวียกไปงานของใทยของเราเนาะค้าเชืว่าแล้วก็สไต,ตล์ตลาดนัดประมาณนั้นอือตลาดตลาดนัดก็เข้ามาลินทแถวในเ,นเมืองอยู่วะบอคายเดม่าเนาะเป็นคนมูอเลยเนาะ กิจกรรมยังบ้างเฮ็ดยังสุดลายหลักจั๊งเมื่อจังนี้นี่พักข้อนบอกพรกขอนที่บ้านเนาะ,<ป>ะโอ้เขาต้องนี่ <ปะ S 1> เฮ็ดตลอดมือประเด็นนี่อ,อ,นอ,อ๋อตอนนี้เขาเอืนประเด้งปรุงมาเลยนี่เนะาะต้องในต้มต้องในหยังเนาะลาสบายเด้อครับรถโทรศัพ มีบรรยากาศสีสันบรรยากาศในตอนสายเนาะตอนนี้แปดโมงฝ่ายเราคนนี้ยังนานแน่นอยู่ได้ทุกคนเลยสุดยอดเลยอันนี้เป็นตึกที่เงาไปลงรอดปุนเลยได้มาใน,นด้านนอกขาเจ้าขายพักข,ขายป่าเนาะแต่ด้านนอกน่ะได้หลายจะนอยอกไปเลยจากที่พา,าทุกคนเลาะอ,ออกไปทุกคนเลย แล้วก็สีเดินทางต่อไปเมืองจำพอนได้ไหมนี่พี่น้องเอยมีงานบุญอยู่ที่บ้านหัวเมืองแล้วบ้านพับักกันะเมืองจำพอนไปสนราเคนนี่อนเลยเราสีพาทุกคนไปชมบรรยากาศถนนนนท์แล้วก็ที่ไปน้องป้าพา,าน้องลำจันแล้วก็หอไต่เบื้องแถวถน,นนนนทดงลิียงวันนี้กล้าว่าที่ไปจำพอนมาได้ไหมพีหน่อยนยใส่ใส่เนยไปเท,ที่ยวดงลิงนี่น้องลำจันหอไตนะอัน น้องเต้านี่ยน้องเคยไปปะน้องเต้าน้องป่าเนี่ยอันนี้อายก็เคยได้ยินแตชื่อเห็นกระเจ้าลงเฟสนะแต่ว่ายังบ่เคยไปจักเทื่อนใดกับดงลิงยังยังบม่ไดห่อจักเทื่อดงลิงน่ะ้องไปชงเถื่ออ๋อไปเอากล้วยเอาผฝาเขาซื้อไปตัวนอกก็ได้บอกกลัวนี่ข้าซื้อไปที่ชมขาซื้อทตศสวรรค์นี่ไปอ๋อืมเางจะทำนั่นเนาะ โดโอ้อาวกระช,ชือก่อนชื่อกล้วยไปใหล้หลิงยันเขาจะาว่าเขาจะว่าให้ยดอกเนาะเอาซื้อไปแต่นอะ <ans> บ่อยบ่อยมีคนขายบ่อย่อยมีคนขายเนาะอ๋อโดยวันนี้คือเริ่มมันมีน้องน้ำจันเนาะน้นองลำจันกับน้นองประผาน้องเต้าเนี่บ้านเดียวกันท่านบอกอันเดียวกันท่านบอกอ๋ออลี่ บางคนก็ว่าน้องเต่าบางคนว่าน้องลำจันทร์ปลาคนว่าน้องกระเพ้าว่ะน้องกระเพ้ากับน้องเต่าเหมองเดียวกันนี่และนจะบนเดียวกันเนาะและ่นเนาะขายเครื่องตามสบายมายืนขายเครื่องโชยเพลินทำงานอยู่ตลาดไงสวรรค์ใสในหน,น้าแจเม่น เจ้านี่ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่ว่าใหญ่เนาะ,ะเรื่องพระเดชคุณครบเครื่องทุกคนเลยอืมประเทศเป็นธงเป็นทงมาเลยนี่เป็นธงน้องให้เป็นธงเลยทงละโล,ะละเลยนี่เนาะอ,อันนี้ลูกค้าสร้างวันนี้อ๋อตัวมาสร้างเนาะ,อะโอ้น้องมีเรียกเฮ็ดเราได้ปวดต้องนะ ก็ต้องเกียงใจตามสบายเราเด้ออ๋อเนยทั่วมาสั่างบางนึงนี่ครับวะหืมวนลูกคาทาอยู่ประจักฮะเมือ่อจะร่มกันก็ได้วันฮาโลอยู่ไประจังนี่ซี่ฮาโลแล้วเตีบถงในถงบักไง สำหรับใส่ตำบังหุ่งใส,ใส่แก้วใส่แกงใส่อนีกเป็นถังเป็นทังเลยเนาะอ,อาหานนองกุ้ยราคาเป็นกันเองราคานะฮะซื้อหลายเพื่นกระลุดให้ทุกคนเลยช่วยกันขายสมัครีกัน,นก็มวนแล้วไปนี้เนาะ ข้างนอกคนคนลุ้นดอยู่ลุ้นๆอยู่คนนะตกไงครับเนาะปลาไงปลา้ำโพงตีนี่ ตัวเนี่ยอกาดเลยฟ้าโอ้บระเดคายได้คายลายบัดเดียวเน,ะน,นาะอ๋อหอมคักเล่ประเด็กน้อง มายืนใกล้เดโบซึกมะเห็ดเลยพอไม่ห้อยก็ขึ้นอยากตําหุ่งจะขึ้นอยากตําหุ่งมายืนใกล้นี่ตําหุ่งส้มตําพี่น้องอันนี้สําหรับใส่อันน้นี่เนาะใส่หยังว่าน้องว่ากินนะ่าใส่แกงใส่แกงหน่อไม้เนาะเจ้าเดียวเลยบ่ับเมื่อกี้นี่สั่งนี่ ส่งบ่บันี้อ้อนักเลยเนาะไปบ่หิวไ,วบไปบ่ไปหิวส่วยบ่ใจ้ยู่เนาะดยไปแล้วกนไปส่งลูกค้าแล้วมีฮานเอ้ยอยู่ฟากวันนั้นเอ้ยโทรมาสั่งเนาะมีลูกค้าต้องการเอาไปส่ง กินข้าวเช้าหรือเปล่าน้องเรียบร้อยเนาะสิบเอ็ดสิบสองโมงน่าจะฮอดบ้านเนาะแต่ละมือเนาะโอเคอ๋อเอาเสื้อผ้าคุมไว้บอสเบัดรคุมไว้บอสนี่อ๋อเออ เพื่อนน้องนั <au cloth 'm wiele> ่นอยู่แคบทางเลยบอกเลยว่าเขาไปในแคบทางเลยเนาะเขาไปนี่อยู่เบื้องใดเขาไปนี่อยู่เบื้องใช้มือเนาะสถาานีไฟฟ้บบอ๋อตอนน่าสถานีไฟฟ้าเนาะดอยดอยโอ้เมื่อนาเด้อมีโอกาสจะไปแวะลินแวะเยี่ยมยามนะโอเคกบแตหลายๆเด้ออาชิดคอโตแล้วเด้อนี่ เดินทางก็สิไปต้งพูดแลกทั้งจำพ่อมาแล้ววันนี้ขอบใจน้องคุยหลายๆเดอ้อให้มันมานเดอ้อซื้อได้ขายมานิ่งๆๆๆเฮงรวยๆปีใหม่แล้ว2 0 0 4ม่มาแบบนมานวันนี้มีโอกาสเดี๋ยวจะไปลินน้ำอยู่บ้านเดอ้อโอเคขอบใจหลายๆ